สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน สำหรับสัปดาห์นี้ จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พฤติกรรมทางเพศ ตัวชี้วัด จุดประสงค์ การเรียนผู้เรียนสามารถ 1. บอกความสำคัญของเพื่อนได้ 2. ระบุพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ 3. อธิบายความภาคภูมิใจในความเป็นเพศหญิงและเพศชาย ผังสาระการเรียนรู้ พฤติกรรมทางเพศ ประกอบด้วย 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนและความภาคภูมิใจในตนเอง เรื่องที่ 2 มารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะ เรื่องที่ 3 ความสำคัญของเพื่อน เรื่องที่ 1 ของหน่วยที่ 4 พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน และความภาคภูมิใจในตนเอง มนุษย์นอกจากจะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้ว ยังมีการกระทำหรือการแสดงออก ที่เรียกว่าพฤติกรรมที่แตกต่างกัน 1. ความภูมิใจในตนเอง มีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้ 2. สามารถทำงานต่างๆได้ 3. มีจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่น 4. เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ 5. เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน 6. สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ ความภาคภูมิใจในตนเองเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเองเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาฐานะ แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดีและการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น 2. พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตน พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนหมายถึงการกระทำหรือการแสดงออกที่เหมาะสมกับเพศของตนเอง มีความเป็นสุภาพชนและเหมาะสมกับกาลเทศะ ไม่ว่าตนเองจะเป็นเพศชายเพศหญิง หรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ควรปฏิบัติดังนี้ ใช้คำพูดที่สุภาพ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่เอาเปรียบหรือรังแกผู้อื่น รู้จักการเสียสละ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักขอโทษเมื่อตนทำผิด และรู้จักให้อภัยผู้อื่น มีกิริยามารยาทสุภาพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ช่วยเหลืองานในครอบครัวอยู่เสมอ รู้จักการประหยัดอดออมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีภาวะความเป็นผู้นำเข้มแข็งรู้จักอดทนอดกลั้น ความภาคภูมิใจในเพศของตน หมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดหรือไม่ก็ตาม มีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในเพศของตน ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้น กับเพศโดยกำเนิด หรือบทบาทความเป็นชายความเป็นหญิง แต่ขึ้นอยู่กับการทำความดี รู้จักยกย่องให้เกียรติและไม่ดูถูกดูหมิ่นในเพศของตนเองและผู้อื่น 1. การพูด 1. กล่าวคำว่าสวัสดี เมื่อพบเจอหรือทักทายกัน 2. ใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสม 3. ใช้คำพูดมีคำลงท้ายที่สุภาพทุกครั้ง 4. กล่าวคำว่าขอบใจกับผู้ที่อายุน้อยกว่า หรือขอบคุณกับผู้ที่อายุเท่ากันหรือมากกว่า เมื่อผู้อื่นชมเชยให้ความช่วยเหลือหรือมอบสิ่งของให้ 5. กล่าวคำขอโทษเมื่อทำผิดต่อผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นได้รับ อันตรายแม้ตนเองไม่ได้ตั้งใจ 2. กิริยาท่าทาง 1. ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ 2. รู้จักควบคุมตนเองเมื่อโกรธ ไม่ใช้กำลังและความรุนแรง 3. สุภาพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ 4. ไม่เลียนแบบพฤติกรรมและไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่น 3. การเล่นทุกคนควรเล่นให้เหมาะสมดังนี้ 1. การเล่นด้วยกันไม่ควรแกล้งกัน 2. ระมัดระวังอันตรายจากการเล่นโลดโผน เรื่องที่ 3 ของหน่วยที่ 4 ความสำคัญของเพื่อน 1. คุณค่าของการมีเพื่อน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนเล่นและทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นเพื่อนพูดคุยซักถามเรื่องต่างๆ 2. การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี ทำได้อย่างนี้ 1. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และรู้จักแบ่งปันให้เพื่อน 2. ช่วยเหลือดูแลเมื่อเพื่อนมีปัญหา 3. ใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะยิ้มแย้มทักทายเมื่อเจอกัน 4. ไม่เล่นรุนแรงไม่แกล้งหรือรังแกเพื่อนและรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน 5. มีความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่พูดโกหก มนุษย์ต้องมีความภาคภูมิใจในตนเอง การปฏิบัติตนและแสดงออกถึงมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะจะทำให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีมีน้ำใจและรู้จักช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ จะทำให้อยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข คติธรรมประจำชั่วโมง ได้แก่ คำว่า คิดดีพูดดีทำดี และการรู้จัก รักนวลสงวนตัว ไม่ทำอะไรตามใจตนเอง ไม่ถือหลักความพอใจ สำหรับใบงานครูได้มอบหมาย ส่งเข้ากลุ่มไลน์แล้ว เมื่อทำเสร็จนักเรียนก็ ทำส่ง เข้ากลุ่มไลน์แล้วก็รวบรวมใบงาน มาส่งครูตอนเปิดเทอมนะครับ